2 โลหรือมึงจะเอาหรือกูจะให้มัน2 โล
นะ สวัสดีนะครับทางเจทีทัศน์ยินดีต้อนรับ
ตโนด
ตโนดวิทยาคมนะครับก็จะมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับตั้งแต่รุ่นเท่าไหร่ ก็ฝากน้องๆนะครับวันนี้แต่ละคนเนี่ยอยากที่จะมาใกล้ชิดพวกเราด้วยส่วนหนึ่งยินดีต้อนรับนะครับก็ต้อง นักกีฬา แต่เราอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา เราจะต้องคืนราชขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่งจากพวกเรานะครับ นั้นถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันหมดนะครับ อันนั้นวันแข่งพรุ่งนี้ ชนะไหม
วันศุกร์ วันศุกร์
อ้าววันศุกร์ชนะไหม เนี่ยรู้ยัง ฮะ ฉายาเจดีทัศน์คืออะไร กระต่ายแก้วนะเว้ย
18 ปีก็น่าจะปีหน้า เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มทำ
ได้เข้ารอบสุดท้าย
เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติที่จังหวัดศรีสะเกษในสิ้นเดือนนี้ค่ะ แล้วก็
นะครับเด็กก็แนะนำตัวหน่อยชื่อ
ติดทีมชาตินะมึง
ฟุตซอลให้น้องอาร์ตนะครับ
ได้ครับได้ครับน้องอาร์ตมา
ครับผมอาร์ตนะครับณรงค์ศักดิ์พันสว่างครับ ดูเรามีตั้งแต่รุ่น 12 ปีจนถึง 18 ปีครับ แต่ว่า หลักๆเราก็จะเป็นที่ อาจารย์ ได้แชมป์ประเภทชายครับ แล้วก็ไอมาเน่ 13 ปีครับ ไปรอบประเทศที่ประจวบ
ก็ได้ทราบแล้วว่ามีใครยังไงนะครับ น้องๆก็จะได้รับรู้แล้วว่ารุ่นพี่วันนี้ได้มา
ก็ส่วนตโนดผมก็เห็นแล้วตอนที่เทอร์มินอล พอดีลูกชายเป็นทีมที่ดี ก็คือเขาแพ้ท่าเรือแพ้ด้วยลูกประสบการณ์ แพ้ท่าเรือนัดชิง
บอกให้น้องๆฟังนิดหนึ่ง
ก็ ตั้งใจทำตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ไม่มีคนที่จะประสานงานแสนกว่าบาท แต่ก็ เห็นมันเงียบไปเราก็เลยไม่อะไรเพราะว่าเรายุ่งกับชุด เราก็ทำให้อยู่ที่ว่า พวกเรามีความตั้งใจแค่ไหนอะไรยังไง เราพร้อมที่จะสนับสนุน ทางให้ได้มีโอกาส ให้ได้สร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัวของเรา อย่างน้อยๆพ่อแม่เราก็รู้ว่า เรามาอยู่ในจุดนี้
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
หายใจได้เด้อไม่ต้องเกร็งนะ
เอา1 2 3เฮหน่อยนะ
สองมือนะ แชมป์1 2 3
เจอเจ๊กจ้ะ เอาเสื้อมาให้น้องๆ
นี่เสื้อโรงเรียนกีฬาเราก็จะ
รอบประเทศที่ศรีสะเกษเดือนมกรา
อ่า อ่าอ่า
มีนักกีฬาเลยฟุตซอลหญิง สนใจสนับสนุนได้เลย
ก็จะมี ไทยลีกอะ บอลผู้หญิงนะ
นี่เห็นไหม
บอลผู้หญิงปีที่แล้วมีทาบทามมาอยู่
อยากไปทุกคนอยู่แล้ว
ลีกผู้หญิงอะ
นี่อยากไปทุกคนอยู่แล้วมาเตะกันโอ้โหนี่นักกีฬานะนี่เป็นตัวแทนจังหวัด
ตังพาอะไรเข้าไปอยู่ไปดูให้
ไปเปิดคลินิกไปอะไรก็ได้ที่นู่นแต่ตอนเนี้ยเฮียส่วนตัวเฮียคุยกับโค้ชแล้วคุยกับผอ.เรียบร้อยแล้ว ตโนดก็จะเป็นหลัก ในการที่จะไปแข่งรายการไหนเขาก็จะใช้ตโนดไปแข่งรายการ ถ้าเป็นของสมาคมก็จะใช้ในนาม JT พัท
JT Women ว่าจะ ตั้ง
JT Women
ไม่รู้ไปติดอะไรติดขัดตรงไหนอะไรยังไงก็เลยเงียบไป ก็เลยต้อง
ก็นี่แหละ
เอาผู้หญิง
เตรียมผลักดันชุดนี้ไปเพราะนี่คืออนาคตอาจจะมีในนี้ก็ได้ทีมชาติอยู่นี้ ไปเจอที่ไหน อ๋อจริงๆพ่อแม่ก็อาจจะบอกก็ได้ ก็ เดี๋ยว ใกล้ๆ ที่เดิม ถ้าไปแข่งรายการข้างนอก
เขินเขิน
สามารถ
เขินกล้องเฉย
ว่าเกมได้ชัด โค้ช ให้โค้ชให้โอวาทสักเล็กน้อยนะ แล้วก็ ร่วมมือสักนิดนึง ไปถึงว่าใครติดตามอยู่ก็เพจ JT ทักก็เข้าไปเดี๋ยวจะมีรูปพวกเราอยู่ในเพจเพราะว่าที่คนถ่ายภาพเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปลง พวกเรา
ได้ไปเก็บตัวอยู่
ช่วงนี้มีทัวร์นาเมนต์ไหม มีทัวร์นาเมนต์แข่งไหมตอนนี้
มันเพิ่งแข่งจบไปอะน้องได้ไปเก็บตัวแต่ว่าไม่ได้ติด
อาจจะมีอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพวกเรามุ่งมั่นไว้นะเพราะว่าโอกาสที่จะใกล้ชิดทีมชาติเพิ่มขึ้นหลังจากที่ว่ามันก็จะเขาจะมองมาที่ ทีมสโมสรก่อนมี academy ไหมเพราะรายชื่อพวกเราเนี่ยจะต้องอยู่ ในสมาคมไว้อยู่แล้วโอกาส
สลับ อาจารย์ทางนี้ครับเชิญมา โอเคนะสดชื่นนะครับ ยิ้ม1 2 3โอเค
ต่อไปสองทีมขึ้นมาเลย เราไปแข่งรายการไหนก็สามารถใช้คำว่า JT ครับ